เอาละครับ ใครที่อยู่ในสาย Financial หรือสายการเงินนะครับ ยังไม่รู้จัก P2P มาดูกันครับว่า P2P คืออะไร และเราจะมีการโอนเงินผ่าน P2P ยังไงบ้างครับ
ระบบ P2P นะครับเป็นระบบคอมพิวเตอร์ที่สามารถแชร์ทรัพยากรได้โดยตรง โดยที่ไม่ต้องพึ่งเซิร์ฟเวอร์หรือตัวกลาง
ก่อนนะครับที่เราจะต้องพึ่งตัวกลางอย่างตัว A ไปตัว B แล้วก็ไปตัว C เมื่อตัว C ต้องการติดต่อกับตัว A นะครับจะต้องติดต่อกับทางตัว B ก่อน เพื่อไปติดต่อกับตัว A นี้เราไม่ต้องเลยครับ เมื่อเราใช้ระบบ P2P แบบไม่ต้องเชื่อมเซิร์ฟเวอร์ส่วนกลาง ที่เราสามารถตัดตัว B ออกจากสมการนี้ได้เลยครับ สามารถทำธุรกรรมผ่านตัว C ไปตัว A ได้เลย ง่ายมากๆ ซึ่งทาง Velo หรือว่า Universe นะครับก็เป็นแพลตฟอร์มที่ใช้ในการเทรดหรือแลกเปลี่ยนคริปโตได้เหมือนกัน ซึ่งเขาก็มีระบบ P2P เหมือนกันโดยใช้เว็บ Auto Matching นะครับในการแลกเปลี่ยนเงินของคุณจากคริปโตไปสู่เงินในธนาคารของคุณนั่นเอง
P2P นะครับจะใช้หมายเลขบัญชีอีเมลและ ID ว่าเราต้องการนะครับที่จะส่งเงินให้ใครอีกด้วย ว่าเราสามารถโอนเงินให้กันได้แล้วผ่านคริปโตเคอเรนซี
เพราะฉะนั้นนะครับก่อนที่ทุกคนจะเริ่มทำธุรกรรมอะไรต้องศึกษาให้ดีก่อนนะครับยิ่งไปกว่านั้นการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ศึกษาให้ดีก่อนที่จะเริ่มลงทุนนะครับ เพื่อป้องกันเงินทุนของทุกท่านด้วยครับ แล้วเจอกันครับทุกคน